มีอยู่หนึ่งเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทั่วจักรวาลนะครับ และเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่รวบรวมความสามารถหลายต่อหลายอย่างนะครับ ที่เชื่อว่าเมื่อคุณครูเข้ามาดูแล้วเนี่ย หรือท่านใดที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว จะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้แน่นอนครับ ลองดูคลิปนี้สิครับ หนึ่งเว็บไซต์ 15 ความสามารถเป็นประโยชน์และใช้ได้จริงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้มีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่อยากจะแนะนำให้รู้จักมากๆ แล้วเราจะไปทดลองเล่นทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า clipdrop.co นะครับ จะไปดูกันว่ามีความสามารถอะไรเจ๋งๆที่สามารถนำไปใช้ในงานของทุกท่านได้บ้าง แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และทดลองที่สำคัญกว่านั้น คือหยิบประโยชน์จากคลิปนี้และเว็บไซต์นี้ไปใช้จริงกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาที่เว็บไซต์ clipdrop.co นะครับ clipdrop.co นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้นะ ผมพาสำรวจดูเว็บไซต์สักนิดนึงก่อนนะครับ นี่เลยเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้ผมขออนุญาตขยายเต็ม 100 กันแล้วกันนะครับ มันมีเครื่องมือมากมายที่ผมนับดูเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นประมาณนะ 15 เครื่องมือด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่แท็บเมนู All ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ เหมือนจะมี AI ด้วยนะนี่นะครับ มองดูจากตรงนี้ Generative Fill นะครับ Stable Diffusion XL นะครับ Swap นะครับ โอ้ ค่อนข้างเยอะ จากที่เห็นตรงนี้น่าจะต้องทำเป็น 2 คลิปซะละมั้งนี่นะครับ ถ้าเกิดจะได้ทดลองหลาย ๆ เครื่องมือนะครับ Remove Background โอ้ เมื่อก่อนเราจะใช้นะครับในโปรแกรม Photoshop หรือใน Canva นะครับ หรือใน PowerPoint ถ้าในเว็บไซต์นะครับ อันนี้หมายถึงการ remove background นะครับ ก็อาจจะเป็นเช่น remove.bg นะครับ แต่ว่าเว็บไซต์นี้ก็มีความสามารถอื่น ๆ ด้วยนะ พูดง่าย ๆว่าเข้ามาที่เดียวเนี่ย ค่อนข้างครบมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้ remove object นะครับ อ๋อ ลบแบบนี้ออกได้ด้วย uncrop image upscaler นะครับ โอ้โห เยอะมาก ๆ นะครับตรงนี้ นี่เลยนะครับ ด้านล่างก็มีนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ให้อ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากการสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าแบบฟรีเนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็มีข้อจำกัดอะไรบ้าง และเมื่อดูแล้วเราจะไปสมัครสมาชิกกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปทดลองใช้กันไปครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่เราได้สำรวจเว็บไซต์แล้วก็รู้จักเว็บไซต์กันคร่าวๆไปแล้วนะครับ เราจะไปดูเมนู pricing นะครับ ก็คือเกี่ยวกับแผนราคา กดไปคลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นแบบ freemium นะครับ แล้วก็มีให้ใช้ฟรีด้วย ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าใช้ฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Generative Fill เนี่ยนะครับใช้ได้ 20 ครั้งนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า 20 ครั้งหรือว่า 20 โทเค็นนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในถึงจะเห็นอีกทีนึง แล้วก็อันอื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน พอหมด 20 แล้วนะครับ ก็ต้องรอ 24 ชั่วโมง มันถึงจะกลับขึ้นมาให้เราอีกรอบนะครับ นี่นะครับ uncrop swap background remove อะไรแบบนี้นะครับ อันไหนที่ถูกขีดกลางตรงนี้ออกเนี่ยนะครับ แสดงว่าอันนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะ อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ 50 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแทนที่ background ที่เป็นแบบท้องฟ้านะครับ remove text ก็ 50 นะครับ อ๋อ replace background ไม่ได้นะ เราอาจจะต้องไปดูข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า 20 ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ แต่ให้เห็นว่าแบบฟรีเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆ มีอะไรให้ใช้ มีอะไรให้หยิบไปนะครับ ปรับใช้กับงานของคุณครูแล้วก็ทุกท่านมากเลย เดี๋ยวเราจะลองไปสมัครสมาชิกกันนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะกดไปที่เมนูสุดท้ายที่เขียนว่า sign in slash sign up กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วการเข้าระบบนะครับ ก็มีให้เราเนี่ยกรอกอีเมลเองก็ได้ หรือจะเข้าด้วย Google นะครับ ก็คือ Gmail หรือจะเข้าด้วย Facebook นะครับ หรือจะเข้าด้วย Apple นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Continue with Google นะครับ เมื่อเรากดแบบนี้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกอีเมลของเรานะครับ หลังจากที่เลือกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการนะครับ เข้าระบบให้เราเรียบร้อยแล้ว สังเกตดูว่าถ้าเกิดเราเข้าระบบแล้วนะครับ มุมบนขวาจากที่มันเคยเป็น sign in sign out เนี่ยนะครับ ก็ sign in sign up นะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นคำว่า my account ตรงนี้ ก็แสดงว่าเราเข้าระบบแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผมเคยเข้าไปแล้วรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดทุกท่านไม่แน่ใจก็ให้ใช้วิธีการแบบนี้ แบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือการเข้าด้วย Gmail แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาว่าต้องไปยืนยันอีเมลเนี่ย ทุกท่านก็เข้าไปที่กล่องจดหมายหรือว่า Gmail ของตัวเองนะครับ แล้วอาจจะต้องไปกดยืนยันหรือว่า Verify สักนิดนึง แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้อีกครั้ง แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรแจ้งเตือนบอกว่าเราจะต้องไปที่ Gmail เพื่อไปยืนยัน หรือว่าไปที่ Facebook ไปยืนยันอะไรเนี่ย เราก็พร้อมแล้วที่จะใช้งานเครื่องมือต่างๆ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานและนำไปใช้ประโยชน์กันครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ตอนนี้หลังจากที่เราได้รู้จักเว็บไซต์นะครับ ได้เรียนรู้ว่าแบบฟรีใช้อะไรได้บ้าง มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย ตอนนี้ผมพาทุกท่านกลับมา ตั้งต้นที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ แล้วเราจะกดไปที่เมนู Tool นะครับ หรือว่าเครื่องมือตรงนี้ ผมจะพาไปลองอันง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่น remove background เดี๋ยวเราจะมาดูว่า remove background เนี่ยใช้ได้แล้วใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับว่าเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการจะลบฉากหลังเข้ามานะครับ หรือจะลากมาใส่ก็ได้ เขาบอกว่าสามารถทำใน 1 ครั้งนะครับ ทำใน 1 ครั้งได้สูงสุดนะครับถึง 10 ไฟล์ด้วยกันตรงนี้ แต่ว่าผมจะลองแค่อันเดียวก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ อ๋อ เป็นในลักษณะแบบนี้เลย อันนี้เป็น Product นะ เขาให้เราเห็นนะครับว่าความสามารถนี้เนี่ย มันสามารถนำไปต่อยอดในหลาย ๆ เรื่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะ โอ้โอเคนะครับ small detail โอ้ ค่อนข้างเจ๋งนะครับ มันได้ขนาดนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราลบในโปรแกรมอย่างเช่น Photoshop เนี่ยนะครับ ผมเคยนะ ถ้าเกิดมันมี detail ที่แบบ เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะลบยากมากๆ หรือลบแล้วมันต้องใช้เวลานานมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเครื่องมือเหล่านี้ช่วยเนี่ย มันน่าจะไวขึ้นนะ โอเคนะครับ มาครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ผมจะทำการลากรูปภาพเข้ามา 1 อันง่าย ๆ นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากภาพง่าย ๆ ที่เป็นภาพที่มีฉากหลังสีเดียวนะครับ ผมจะลากมาใส่แบบนี้เลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่ลากมาใส่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีภาพเข้ามาตรงนี้ มันสามารถเพิ่มภาพเข้ามาได้อีก แต่ว่าผมจะขอลองหนึ่งรูปภาพก่อนนะ พอเสร็จแล้วเราจะกดไปที่ปุ่ม remove background นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง นี่เลยนะครับ เหมือนเว็บไซต์กำลังทำงานอยู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากที่ลบเสร็จแล้ว จะมีความเนียนหรือว่าความสมจริงขนาดไหนนะครับ แล้วองค์ประกอบของภาพที่เราต้องการจะเก็บไว้เนี่ยนะครับ จะเนียนขนาดไหนนะ นี่นะครับ มันกำลังตรวจสอบนะครับ เราต้องกดยืนยันด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์นะ ด้านมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ กดติ๊กถูกหนึ่งครั้ง ระบบมันก็จะทำการยืนยันสำเร็จนะครับ โอ้ นี่เลย ออกมาค่อนข้างเนียนเลยนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ สามารถแก้ไขอะไรเพิ่มเติมได้ โดยการกดนะครับ มีเมนูให้เลือกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น clean up relight นะครับ ได้เป็นเพราะการเพิ่มแสงหรือเปล่านี้ upscale นะครับ ผมจะยังไม่กดอะไร ยังไม่กดอะไรทั้งนั้นนะครับ กดดาวน์โหลดก่อนเลยอันดับแรกนะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ ได้มาละ เดี๋ยวลองเปิดรูปภาพดูนะครับ ลองดูซิว่านะครับ เมื่อได้ภาพมาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงตอนนี้ผมกดเปิดภาพแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เหมือนกำลังเปิดภาพขึ้นมา โอ้โห นี่นะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพอื่นบ้างนะครับ อันนี้กดถูกใจให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็น feedback ให้กับเว็บไซต์ของเขานะ คราวนี้เรากด back นะครับ ผมจะลองเอารูปภาพที่มันยากกว่านี้หน่อยก็คือภาพผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ นี่นะครับ ก็จะมีฉากหลังที่มีสีค่อนข้างหลากหลายสีนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันแค่สีเดียวนะ โอเค เราจะกด remove background นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่ขนาดใหญ่เนี่ย เราต้องกดอัปเกรดหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งค่าสูงสุดนะครับเป็น SD นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดในแบบฟรีนะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านนำไปใช้ในอย่าง Canva PowerPoint เนี่ย 1024 คูณ 682 นี่ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ น่าจะพอไหวอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะครับ เป็นหลายเว็บไซต์อย่างเช่น remove.bg ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการที่มันจะถูก down scale คือภาพที่มันมีขนาดใหญ่ มันก็จะไม่ได้เท่าต้นฉบับนะครับ มันจะเล็กลงนะครับ ประมาณนั้น กด down scale แล้วกด continue นะครับ โอเค แล้วก็มันก็จะ process นะครับ รอมาลุ้นว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ยออกมาค่อนข้างรวดเร็วเลยนะ นี่นะครับ เราก็ได้แบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ผมลองดูซิว่าถ้าเกิดเราทำอย่างอื่นเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ทำอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะ เพียงแต่ว่าอ๋อตอนแรกคิดว่าแต่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้พอผมกดปุ๊บมัน processing
2,000 years later.
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้กดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนว่าตัวของเว็บไซต์เนี่ยจะมีปัญหาเล็กน้อย หรือไม่แน่ใจเป็นปัญหาเพราะเบราว์เซอร์ของผมหรือเปล่านะครับ แต่อยากให้เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราได้รู้จักกับเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ชื่อว่า clipdrop.co นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีความสามารถมากมายเลยที่น่าจะนำไปต่อยอด แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อการเรียนการสอนนะครับ ตกแต่งเอกสารหน้าปกนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูกันต่อถึงความสามารถอื่นๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับ ยังไงก็ตามดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้ลองเข้ามาแวะเวียนนะครับ เยี่ยมชมนะครับ มาลองสมัครสมาชิก แล้วก็ลองทดลองเล่นนะครับ เพื่อทำความคุ้นเคยกับเว็บไซต์ clipdrop.co นะครับ และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์และใช้ได้จริงนะครับ เหมือนกับตอนต้นคลิปที่ได้มีการเกริ่นนำเอาไว้แล้วนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ Subscribe เนี่ย ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย ตามกันต่อที่คลิปหน้า clipdrop.co ยังมีอะไรดีๆ ยังมีอะไรเจ๋งๆ รออยู่อีกเยอะเลยครับ